กราบสวัสดีชาว ROV ชาว Roblox และชาว Free Fire ทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับ YuGiTo กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ CID Shop นั่นเองนะครับ กลับมาเว็บนี้บ้างนะครับ เพราะว่า ID Star Shop ก็วันนี้ก็โค้ดหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ก็บางวันก็หมด บางวันก็ไม่หมดนะครับ ก็ท่านใดที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ แสดงว่าคุณดวงดีที่ได้โค้ดนะครับ โอเค ถ้าอันไหนหมดก็นั่นแหละครับ ก็อย่างแรกประเดิมก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ คนที่มีแล้ว และคนที่ยังไม่มีก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผม แล้วก็ไหนขอดูสินค้าหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรไหมครับโอเคฮะ รู้สึกสินค้าหมัดแลจะเพิ่มมาใหม่นะโอเคเปิดอัพเวลน่าจะไม่รู้ใหม่ไหม น่าจะใช่ อันนี้เพิ่มสองอันนี้เพิ่มมาใหม่นะ สายไฮไลท์กับสายโคตรตึงโคตรตึงโคตรอันตราย โอ้ สินค้าลดลงเยอะเลยนะเนี่ย 13กับ23โอเค ส่วนอันนี้ก็เติมสินค้าเรื่อยๆนะครับ ก็บางอันก็ใกล้จะหมดเลยนะครับ ถ้าคนดวงดี ถ้าเกิดแบบคนเขาดวงดีเขาสุ่มได้ก็หมดไวนะครับ แต่ถ้าเกิดคนเกลือแบบเราก็ไม่ได้หรอกครับ ก็ท่านใดที่จะเดี๋ยวนะ ไปสุ่มวงล้อก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับ ว่าครั้งละ 25 เครดิตเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 6 เครดิตนะครับ <laughs> ใช่ เราต้องการยังไงดีนั่นแหละ <laughs> ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการเติมเครดิตเพิ่มก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้แล้วสามารถทำตรวจสอบทำรายการและเติมไปได้เลยนะครับ ตอนนี้สำหรับจานหลักของเราวันนี้นะครับ เป็น SEEID_5 V ใหญ่ F ใหญ่นะครับผมโอ้ยอีกครั้งนะครับ SEEID_5 V ใหญ่ F ใหญ่นะครับผมกดไปเลยโอเค6 บาท ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไปดูอีกครั้งนะครับ เรามี 12 บาทนะครับ อันเก่าก็6บวก6ก็ 12 นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มาแจกโค้ดให้ทุกท่านนี่เองนะครับผมก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ คลิปเราก็ลงน่าจะ6โมงไอ้4โมงเย็นครับ 16นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถ้าวันไหนประมาณ4โมงเย็นแล้ว หรือ4โมงครึ่งแล้วคลิปไม่ลงแสดงว่าไม่ได้วันนั้นไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็อาจจะยุ่งอาจจะ อะไรหนึ่งก็ไม่มีเวลานะครับ ก็ขอประทานโทษนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน